สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสถานที่สำหรับทำกิจกรรมนอกบ้านของผู้ปกครองและน้องๆ อย่าง Gomate X ศูนย์เด็กเล็กมจธกันนะคะ เมื่อเข้ามาจะพบกับจุดลงทะเบียน โดยเราจะแบ่งสีตามช่วงอายุของน้องๆ เพื่อง่ายต่อการแนะนำสื่อที่เหมาะสมค่ะ และมีการใส่เบอร์โทรผู้ปกครอง หากน้องๆพลัดหลงจะสามารถติดต่อได้ทันที และนี่คือบรรยากาศโดยรอบค่ะ เมื่อเข้ามาจะพบกับโซน Storytelling สำหรับน้องๆที่อยากอ่านหนังสือนิทานค่ะ ในส่วนต่อมาคือโซน Theater สำหรับเปิดภาพยนตร์ให้น้องๆดูค่ะ โดยทั้งโซน Storytelling และ Theater พวกเราจะเน้นอิงอายุของน้องๆเป็นหลักในการเปิดสื่อต่างๆค่ะ และส่วนสุดท้ายคือสนามเด็กเล่น ไว้สำหรับน้องๆที่อยากเล่นปลดปล่อยพลังกัน โดยทุกกิจกรรมผู้ปกครองสามารถมีส่วนร่วมและติดตามได้ตลอดค่ะ หากในวันหยุดท่านมองหาสถานที่ที่ทำกิจกรรมนอกบ้านกับบุตรหลาน อย่าลืมคิดถึง Gomate นะคะ